แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตจากประกันสังคมสำหรับสิทธิประกันสังคมทำฟันฟรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตือนเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูเงื่อนไขที่ควรรู้ก่อนรับบริการ ทำฟันฟรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิทธิจากประกันสังคม เตือนเดือนสุดท้ายนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ทำฟันโดยไม่ต้องสำรองจ่าย เก้าร้อย บาทต่อปี มาดูเงื่อนไขและการใช้สิทธิ์ทำฟันที่ผู้ประกันตนควรรู้ก่อนใช้สิทธิ์นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นับถอยหลังทำฟันฟรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิทธิ์จากประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะคะ อย่าลืมท่านมีสิทธิ์ทำฟันฟรี เก้าร้อย บาทต่อปี โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ก็จะมีถอนฟันอุดฟันขูดหินปูน ฝ่าพันคุด ใช้สิทธิ์ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถใช้สิทธิ์ทำฟันปีต่อปีเท่านั้น ในสถานพยาบาลที่มีสติ๊กเกอร์สถานพยาบาลแห่งนี้ ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทำฟันนะคะ ใช้สิทธิ์ทำฟันประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า กรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าฟันคุดสามารถใช้สิทธิ์ได้ในอัตราไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี กรณีใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้บางส่วนจำนวน หนึ่งถึงห้า ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาท จำนวนมากกว่า ห้า ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท กรณีใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากนะคะ ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนและล่างนะคะ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม เงื่อนไขการขอรับสิทธิประโยชน์นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้ว ไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนวันรับบริการทางการแพทย์นะคะ อัปเดตข่าวดีจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า ที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมทำฟันฟรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไม่ต้องสำรองจ่ายเตือนเดือนสุดท้ายสำหรับปีนี้แล้วนะคะ รีบไปใช้สิทธิ์กันสำหรับมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า